เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการได้ตัวละครใน patch ของ Dragon Ball มาครบทุกตัวแล้ว เดี๋ยววันนี้มาบอกนะครับว่าตัวไหนควรหาตัวไหนเก่งไม่เก่ง และตัวไหนมีความสามารถอะไรบ้าง Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม anime vanguards กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำตัวละครนะครับผมในหมวดของ Dragon Ball นะ ที่เป็นตัวละครที่สามารถหาได้จากตัวตู้ หรือเป็นตัวละครลับ 2 ตัวณปัจจุบันนะครับ วันนี้ตัวที่ผมจะมาบอกทุกคนเนี่ย ก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับในหมวดของ Dragon Ball Z Buu Saga นั่นเองนะครับ มันจะมีอยู่แค่ 4 ตัวเลยนะครับ ที่ณตอนนี้เข้ามาและผมจะลำดับความเก่งของมันนะ คือผมจะระดับความสามารถในความเก่งและใช้งานเงื่อนไขหรือว่ามาตรฐานในการที่ผมจะจัดครั้งนี้ก็คือด่านที่ผมจะนำไปลงเนี่ยก็คือไอ้ตัวพวกนี้มันจะสามารถลง Legend Stage ได้ง่าย ผมจะไม่นับจากพวกแบบLeaderboard การแข่งขันอื่นๆ หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ หมายถึงว่าพวกคอนเทนต์ทั่วไปไม่ว่าจะเป็น Challenge หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยใช้ตัวละครนี้ง่ายต่อการเล่น สรุปง่ายๆเลยคือด่านทั่วๆไปเนี่ยคุณใช้ตัวอะไรก็ได้พวก story อะไรเงี้ยยังไงก็ผ่านได้หมดแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวพวกนี้จะด้วยซ้ำนะหรือ Infinite เนี่ยทุกตัวสามารถที่จะลงได้ หรือมีการจัดทีมอะไรยังไงก็สุดแล้วแต่นะครับ ทุกตัวมันลงได้อยู่แล้ว Infinite เนี่ย แต่หลักๆแล้วเนี่ยการผ่านด่านที่ทุกคนเนี่ยจะต้องไปดูไกด์หรือไม่สามารถที่จะผ่านได้เนี่ยมันก็คือด่านพวกนี้นะด่านยากๆ หรือล่าสุดก็เนี่ยด่านที่จะต้องใช้ของ EVO หาของ Familiar ใหม่ที่คุณจะต้องการที่จะรู้ หรือหาตัวลับอย่างบูเองแล้วด้วยซ้ำเนี่ย คุณก็ต้องเล่นด่านพวกนี้ผ่านได้อย่างง่ายสบาย หรือสามารถ AFK ได้ซะด้วยซ้ำนะครับนะ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำไล่ลำดับความเก่งในความคิดของผมแล้วกันจากประสบการณ์ที่ใช้มานะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกเลยนะ ตัวละครที่ผมจะแนะนำให้เป็นตัวละครอันดับหนึ่งที่ทุกคนควรจะหาไว้และน่าจะเก่งในระยะยาวอย่างแน่นอนครับ ก็คือตัวละครอย่าง อยาก AFK 24 ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง ZNOOZE ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เบจิโต้หรือโกคูไซย่า3นั่นเองนะครับ นี่คือตัวละครตัวแรกเลยที่ผมแนะนำให้หานะครับ เพราะว่า EVO ง่ายมากๆ และตัวมันเก่งโคตรๆเรียกได้ว่าเก่งโคตรๆครบเครื่องในตัวเดียว โอ้โห ผมไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดคือมัน meta โคตรๆอ่ะ คือมัน meta ทั้ง INF meta ทั้งการเล่นปกติ meta Legend Stage meta เอาไปลง Leaderboard blah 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 พี่แก meta รับจบทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ความสามารถของการที่ไปเล่นในสายของเบจิโต้เนี่ย เรียกได้ว่าโคตรสุด ทั้งสามารถได้ burst damage ได้ ใครมี Monarch เนี่ย damage ได้ดีดขึ้นไป 4-5 แสนเลยนะ 4-5 แสนนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ แต่มันอาจจะใช้เงินเยอะเฉยๆนะครับ แต่สายธรรมดาที่เอาไว้เล่นเคลียร์นู่นเคลียร์นี่จบด่าน 15 wave เนี่ย คุณก็สามารถที่จะไปเล่นด่านแบบพวก Legend Stage อะไรเงี้ย สามารถที่จะย้ายไปเล่นสายบองกิกิหรือสายที่มันแบบว่าชาร์จ Spirit Bomb แล้วบึ้มลงมาแล้วมอนหายทั้ง map เลยก็ได้เหมือนกัน มันเป็นตัวละครที่ EVO ง่าย หาได้จากตู้ แล้วก็ใช้ทรัพยากรไม่เยอะเลย ควรจะปั้นเป็นอย่างยิ่ง แล้วส่วนตัวเนี่ยผมสังเกตเห็นไหมว่าเป็น Trace Marksman ครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆใน patch นี้ผมให้เป็น top one เลยนะ top one ของ patch ล่าสุดที่เข้ามา ยังไม่รวมพวกตัวละคร DLC อย่างดันเต้หรือเวอร์จิลนะ คืออันนี้ผมจะรวมแค่ตัว Dragon Ball ในบูซาก้าเท่านั้นนะครับ ตัวนี้คือตัวแรกที่ทุกคนหานะครับ ควรจะหาและ EVO เป็น EVO อันดับแรกเลยอะคิดอะไรไม่ออกก็คือต้อง EVO ตัวนี้นะครับ อยากหา Monarch ให้ตัวไหนหรืออยากจะทำอะไรตัวนี้เลย ผมแนะนำตัวนี้เลยนะ ตัวนี้คือหา Monarch คุ้ม เสีย reroll คุ้ม ปั้นคุ้ม ยังไงก็คุ้ม แต่ความสามารถของมันคือมันมี debuff ด้วยนะ อย่างที่ผมบอกคือถ้ามัน swap ร่างเมื่อไหร่เนี่ย มันสามารถ slow ได้ stun ได้ slow stun นะครับ แล้วสามารถที่จะวางถูกกันตอนแรกได้ แล้วก็เล่นได้ 2 สายทั้งสาย nuke ก็คือระเบิดทั้ง map หรือสายเบจิโต้ที่ damage มหาศาลได้หมดเลยครับ ตัวละครตัวนี้นะ ต่อมานะครับ ตัวละครตัวต่อไปที่ผมจะให้เป็นอันดับ 2 นะให้เป็นอันดับ 2 หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นบูหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับมิสเตอร์ซาตานหรือว่าเฮอร์คู and มิสเตอร์บูนั่นเองนะ ถามว่าทำไม คือปั้นมามันก็ safe สุดแล้วคุณ safe สุดคือตัวละครมันธรรมดาธรรมดาคือมันตีแค่หลักหมื่นเห็นปะ10,000 10,000นี่คือเบานะ แต่10,000ในฐานะของ support เนี่ย บอกเลยนะว่าไม่เบานะครับ10,000ในฐานะของ support แล้วอะไรต่อทุกคนอะไรต่ออะไรต่อ ไอ้ที่มันเป็น 10,000 เนี่ยของผมเป็น damage แค่ S เฉยๆนะ ความสามารถของมิสเตอร์ซาตานกับบูอ้วนเนี่ย เป็นอะไรที่มีมากๆ แต่ก็มีความสามารถที่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าความสามารถของเดอะแชมป์เนี่ย มันจะมีข้อเสียก็คือ เวลาที่โจมตีออกไป 30% 30% นี่ถือว่าไม่เยอะมากนะ ไม่เยอะมากนะ ในการออก damage นะครับ 30% มีโอกาสที่จะตีไม่ติด damage อันนี้คือตลกก็คือแบบมิสเตอร์ซาตานในการ์ตูนอ่ะมันต่อยใครแล้วมันก็ไม่มี damage ทั้งนั้นอ่ะนะ แต่อันนี้คือ 30% ที่มิสเตอร์ซาตานต่อยออกไปแล้ว damage มันจะไม่ออกมา แต่ความสามารถที่เจ๋งที่สุดก็คือ increase money earned by any farm unit เนี่ย มันสามารถทำให้พวกตัวฟาร์มของเราเนี่ย พวกตัวฟาร์มเงิน Speed Wagon แล้วก็ทากาโรดะเนี่ย ดาม เพิ่มเปอร์เซ็นต์การฟาร์มเนี่ยสูงสุดได้ที่ 22%คือเราจะได้รับเงินเพิ่มอีก 22% ในทุกๆ farm unit นะครับ แต่เขาบอกไม่สามารถ stack ได้นะ ก็คือวางตัวเดียวแล้วอัพให้เต็ม พออัพให้เต็มเนี่ย ให้คิดสภาพว่าอันเนี้ยคือ 2%คุณวางตัวมันไปเฉยๆคุณได้ ทองเพิ่ม 2%ในการเล่น คุณอัพไปอีกเนี่ยคุณได้ 4% 6% 8% 10% 12% 14% ใช่ไหม 16% 18% 20% แล้วก็ 22% คือมีสิทธิ์ที่จะได้เงินปั๊มเนี่ย จากไอ้พวกตัวปั๊มเงินเนี่ย 22% แต่ผมให้เป็นอันดับ 2 เพราะความสามารถนี้เลย แล้วก็ความสามารถของมิสเตอร์บูอะไรเนี่ย มันสามารถเพิ่ม damage ให้ซาตานได้อีก 100% สมมติว่าซาตานเนี่ยมันมี damage อยู่ที่ เนี่ยอัพเต็มเนี่ย 10,000 เพิ่มอีก 100%แปลว่าซาตานมันจะตี 20,000 เท่ากับตัวปกติเลยถ้าอัพเต็มนะครับ แล้วก็เพิ่มระยะด้วย 100% เพิ่มระยะอีก 100% แปลว่าถ้าซาตานเนี่ยกับบูอ้วนเนี่ยระยะอยู่ที่ 27.8% มันจะเพิ่มอีก 100% นะแปลว่ามันตีกว้างมากนะ ตัวมันตีกว้างมากๆนะครับ และ passive เนี่ยเพิ่ม cri อีก 50% Crit rate ก็คือมีสิทธิ์ติด cri อีก 50% นะ จากที่ 20,000 กว่าเนี่ย damage 20,000 กว่าตีติด cri อีกก็แรงขึ้นไปอีก แล้วก็ทุกๆ ครั้งเนี่ยที่ unit เนี่ยมันจะ buff 10%พลังโจมตีและ 15% ที่เป็น cri นาน 15 วินาที นะครับ แล้วก็จะ buff Dragon Sphere ด้วย Dragon Sphere คือพวกตัวละครจากที่ผมเอาให้ดูเมื่อกี้เลยนะ 4 ตัวนะครับ Dragon Sphere เนี่ย จะ buff damage อีก 20%และ cri 30% 15 นาที 15 วินาทีนะ แปลว่ามัน buff เยอะมากถ้าเราเอาไปเล่นคู่กับ โกคู โกคูก็ตีติด cri เวจิโต้ก็ตีติด cri ได้ โกฮังก็ตีติด cri ได้ จอมารบูก็ตีติด cri ได้ แล้วตัวมันจะไม่เก่งได้ยังไงอ่ะทุกคน มัน buff เยอะขนาดนี้แล้วตีตัวเองก็ตีแรง แล้วก็ buff เงินอีก buff แบบ buff โชค2ชั้น buff ทั้งเงิน buff ทั้ง damage แล้วก็อยู่ในเกณฑ์การโจมตีที่ดีมากๆด้วย ผมก็เลยรู้สึกว่าตัวมัน very good very good นะ ใครอาจจะคิดว่าไม่ very good แต่สำหรับผมเนี่ยอ่านแล้วก็ very good นะ ต่อมานะครับ ตัวละครตัวที่ 3 ที่ผมจะให้เนี่ย ก็เรียกได้ว่าเอาเป็นจอมันบูแล้วกัน แต่จริงๆ คือจอมันบูเนี่ย ผมว่ามันก็ ไม่เก่งอะ <laughs> สำหรับผมนะปัจจุบันนะ ตอนนี้นะมันอาจจะเก่งในอนาคตก็ได้ แต่ patch นี้ที่อัพเข้ามาเนี่ย มันไม่ได้เก่งอะไรเท่าไหร่เลยครับ จริงๆ เพราะว่า มันไปเล่นด่านปกติได้ คือมันจะสบายครับ ถ้าไปเล่นพวกด่านที่มันเก่าๆแล้วอะด่านที่แบบด่านพวกเนี้ยเนี่ยพวก Spirit Society หรืออะไรเงี้ย แต่ทุกคนมันผมว่าทุกคนกว่าจะมาหาบูได้คือต้องเคลียร์ทุกด่านมาแล้วอะก็ไม่จำเป็นต้องใช้มันแล้วถูกปะ ต่อมาเนี่ยไอ้พวกด่านพวกเนี้ย สุดท้ายคือ หลายๆคนที่เข้ามาก็เล่นมันหมดแล้วอะคือไม่รู้จะหามาทำไมอะแล้วพอหามันได้มาปุ๊บอะ ก่อนที่คุณจะมาหามันได้ตรงนี้คุณก็ต้องเล่นด่านพวกนี้จบก่อนถูกไหมพอคุณเล่นด่านพวกนี้จบแล้วอะคุณก็มีทีมที่สามารถที่จะผ่านจอมันบู แบบหาจอมันบูได้อยู่แล้วอะแล้วจอมันบูมันจะไปมีประโยชน์อะไรอะตอนนี้ ถูกปะ จอมันบูมันจะไปมีประโยชน์ด่านไหนอะ นอกจากคุณเอาไปลงทัวร์นาเมนต์แล้วมันได้โมนาสมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเอาไปเล่น trade disable ไอ้ด่านพวกนี้ก็อาจจะดีก็ได้ แต่ ทั้งหมดทั้งมวลโดยพื้นฐานและ boss event อะไรเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้จอมันบู แล้วมันจะไปเก่งได้ไงใน patch นี้ มันแค่มีความสามารถหลากหลายแปลงร่างได้เยอะแล้วก็ damage ก็แรงแต่กว่าจะอัพเต็ม ก็ กันช่วงต้นก็ได้แต่ damage ช่วงท้ายก็ไม่ได้แรงอะไรมากถ้าคุณกันช่วงต้น ก็เลยมองว่าแบบ มันไม่เก่งอะ <laughs> สำหรับผมอะมันไม่ได้เก่งอะไรเท่าไหร่เลย นะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวละครตัวสุดท้ายแล้วกันที่ผมจะให้ว่ามันอ่อนที่สุดแล้วใน patch นี้นะครับเรียกได้ว่า ประโยชน์น้อยที่สุดแต่มันเก่งนะมันเก่งในด่านอื่นมากๆนะครับด่านอื่นแต่อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าไปพูดถึงด่านอื่นตัวอื่นก็เล่นได้ไม่จำเป็นต้องไปหามันไม่จำเป็นต้องไปปั้นอะไรมันเยอะแยะหรอก ก็คือ Go Ultimate โกฮังนั่นเองความสามารถน่าสนใจมากๆครับวางไปแล้วเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องใช้ราคาวาง 2,200 อ่ะวางแพงกว่าทุกตัวทุกคน วาง4ตัวนะแต่วาง 2,200 อ่ะ ผมเห็นพวกตัววาง4ตัวส่วนใหญ่ต้องวางถูกครับวาง 1,000 วาง 1,200 วัน 1,300 หรือว่า 1,600 อะไรอย่างเงี้ย1,700 1,000 ไม่เกิน 2,000 อ่ะ แต่ตัวมันวาง 2,200 โคตรแพงเลย แล้วกันตอนแรกก็ไม่ได้จะดี ก็ไม่เก่งเท่าไหร่ นี่ขนาดผมเล่นแล้ว trade Dead Eye นะ ก็ไม่เก่ง แล้ว potential unleash เนี่ย เกณฑ์ 30% cri เนี่ย ของผมเนี่ย โอ้โห cri ระเบิดระเบ้อเลย แล้วอัตราการ cri เนี่ย มันจะทำให้โจมตีเพิ่มอีก 2 ครั้ง นับเป็น 2 ฮิต โอ้โห อันนี้น่าสนใจนะ แต่พอไปเล่นจริงแล้ว ก็เลยบอกว่าด่านทั่วไป INF เนี่ย ก็คงเก่งมาก ๆ แต่ด่าน Legend Stage ล่าสุด โอ้โห ง่อมเลยครับ โกฮัง เล่นไม่ได้เลย ผมแค่จะบอกว่า ไอ้2ตัวเนี้ย อันนี้ยังเอาไป buff ให้คนอื่นได้นะ อันนี้ยังเอาไปเล่นผ่านได้เลย อันนี้เอาไปเล่นผ่านได้เลย อันนี้ก็แอบจะสามารถที่จะเล่นยากแต่เล่นผ่านได้ แต่ตัวสุดท้ายเนี่ย เรียกได้ว่าอัตราการผ่านเนี่ยเท่ากับ0นะ ต้องใช้ตัว cleanse ต้องใช้อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห มันไม่ได้เก่งอะไรมากอะสำหรับผมอะนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับ tier list ที่ผมจัดมาให้ในวันนี้เป็น tier list ของทีม Dragon Ball ล่าสุดนะ ใครมีความคิดเห็นยังไง คิดเห็นต่างยังไงกับผม คิดว่าจอมันบูเก่งกว่าหรือเปล่า หรือว่าโกฮังเนี่ยมันมีความสามารถที่เก่งกว่า ในคลิปนี้ที่ผมอธิบายให้ฟังเนี่ย สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ ว่าคุณคิดว่ามันเก่งยังไง แต่สำหรับผมอะผมรู้สึกว่าเบจิโต้มันกบทุกตัวเลยอะคือมันดีเกินจนแบบไอ้ทุกตัวที่เหลือมันอ่อนไปเลยอะนะครับ ส่วนซาตานมันยังพอมี passive ที่น่าสนใจที่เป็น passive เพิ่มเงินอยู่ แล้วก็เป็น passive ที่เพิ่มนู่นเพิ่มนี่ buff cri ให้ พอมันมาอยู่กับตัวอื่นๆเนี่ย มันก็ทำให้ตัวอื่นๆเก่งขึ้นไปด้วย ผมเลยมองว่ามันเจ๋งกว่า 2 ตัวนี้ พอสุดท้ายคือ 2 ตัวนี้มันเล่นยากอะสำหรับผมอะตัวนี้มันเล่นง่ายแต่ว่ามันไม่เก่งเท่าตัวอื่นนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับคลิปในวันนี้ เพราะว่าขอสุดท้ายแล้วก็คืออย่างที่ผมบอกเลยคือผมทำคลิปเปรียบเทียบไปก่อนหน้านี้นะสำหรับโกคูและโกฮังไอเบจิโต้เนี่ยคือคุณสามารถเล่นผ่านได้โดยที่มันลด damage แต่มันก็ยังผ่านอะแต่คิดกลับกันก็คือโกฮังอ่ะโดนลด damage แล้วมันไม่สามารถเล่นได้เลย มันต้องไปใช้ตัว cleanse ครับตัว cleanse ก็คือตัวที่อย่างเนี่ยใช้ฟูบุกิครับในการล้างนะฟูบุกิ evo นะครับหรือว่าจะสามารถที่จะใช้เป็นโอริฮิเมะเนี่ยมันก็สามารถที่จะล้างได้ล้าง negative status ให้ได้นะครับก็คือ cleanse ให้ได้นะหรือสามารถที่จะใช้อะไรได้แต่อย่าลืมนะถ้าคุณใช้โอริฮิเมะเนี่ยโกฮังเนี่ยไม่สามารถใช้ความสามารถของอิจิกะได้นะคือมันต้องเป็นตัวที่วางเนี่ย ต่ำกว่า 2,000 เยน แต่โกฮังมัน 2,200 อ่ะ มันวางแพงมาก โอริฮิเมะไม่สามารถใช้ความสามารถของอิจิกะได้ แล้วก็นำซ้ำเนี่ย คือคุณสามารถใช้เป็นนี่ได้ซากุระในการที่ไปกด Medical จักระให้ล้างในการลด damage ได้ของโกฮัง แต่มันถามว่ามันเปลืองสล็อตไหม มันไปวางตัวอื่น ไปวางตัว buff ดีกว่าไหม ก็สุดแล้วแต่ ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันข้างล่าง วันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย